สองหนึ่งสวัสดีครับพวกเรา
CIRCLE สวัสดีครับเบน CIRCLE ครับ สวัสดีครับพาย CIRCLE ครับ
สวัสดีครับแซม CIRCLE ครับ
สวัสดีครับ TUTOR_CIRCRL ครับ
สวัสดีครับ PIE_CIRCRL ครับ
สวัสดีครับ LEON_CIRCRL ครับ
ความรู้สึกวันนี้ค่ะถึงวันของเราแล้ววันเดบิวต์
เอ่อจริงๆมันมีหลายความรู้สึกเนาะทั้งทั้งความที่เราตั้งความตั้งใจที่เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ความเหนื่อยที่มันผ่านมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกว่า เราเรารู้สึกว่ามันมันได้เติบโตขึ้นในทุกๆครั้ง แล้วก็เอ่อพอมาวันนี้มีมีทุกคนมาให้กำลังใจแล้วก็รวมถึงพี่ๆทีมงานทุกคนเต็มที่มาก แล้วก็ เอ่อหวังว่าทุกคนจะได้รับ energy ดีๆจากพวกเราแล้วก็ เอ่อเราก็จะทำแบบนี้ต่อไปพัฒนาต่อไปให้ดีที่สุดครับ
แต่ว่าไงลูก
ก็รู้สึกว่าอยากขอบคุณทุกคนที่มาดูวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝาก CIRCLE วงน้อยๆ วงน้องใหม่ด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนฝากติดตามแล้วก็ เราดูนะครับว่าปีหน้าพวกเราจะมีอะไรมาบ้าง สองพันยี่สิบหก เราจะผลิตผลงานดีๆออกมาให้ชมครับ
อ่ะพายมาลูกความรู้สึกวันนี้
ก็ความรู้สึก ตอนแรกของตอนเช้าเลยก็ตื่นเต้นมากครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าแบบว่าที่เราทำมันจะออกมาดีไหมหรือว่าจะผิดพลาดอะไรตรงไหนไหมแล้วเราจะแก้อะไรแบบนั้นได้ไหมอะไรแบบนี้ครับก็กลัวพลาดด้วยแหละ แล้วก็แต่ว่าพอขึ้นเวทีเราก็ลืมเราทิ้งทุกอย่างที่แบบว่าความผิดพลาดหรือว่าอะไรต่างๆ เราก็ทำทุกอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็
โฟกัสในการ entertain
ใช่ครับ แล้วก็ ก็จะพยายามพัฒนาสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
แต่เมื่อเช้าเราก็ทำฟอร์มนะ แต่ว่าเก๊กอุ้ยไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นอะไร
ใช่แต่ว่าตื่นเต้นมากข้างใน
เป็นหมาน้องเล็กสุด
ครับผมก็ความรู้สึกนะครับ ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ ภูมิใจตื้นตันใจในพวกเราครับผมที่ ไม่ว่าเราจะกังวลแค่ไหน แต่ว่าเราก็ทำได้เต็มที่แล้ว ทำให้ ตามที่ตั้งใจไว้ให้มันออกมาได้ดีครับผมใช่รู้สึก
ตรงอ่ะมาพีมาลูก
ครับผมเอ่อ พี่รู้สึกว่าวันนี้ มันเต็มที่มากๆแล้วกับทุกอย่างที่พวกเราทั้งหกคนผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการซ้อม ที่แบบพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันในทุกๆวัน และยิ่งช่วงใกล้เดบิวต์คือพวกเราแบบว่า พี่รู้สึกว่าเป็น เราอะเป็นก้อนกันอยู่แล้ว แต่พอใกล้เดบิวต์พวกเรายิ่งเป็นก้อนกว่าเดิมพวกเรายิ่ง ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนพวกเราพูดกันตลอดว่าไม่เป็นไรฮึบเว้ยฮึบฮึบ ฮึบทำมันทำมันได้มันทำได้อยู่แล้วทุกคนทำกันทำได้แน่ เราเก่ง
ผมว่าเอ่อ moment สุดท้ายบนเวทีเมื่อกี้ตอนที่เรา perform เพลงแรกของเราจบคำว่า circle มัน เหมือนความหมายมันเปลี่ยนไปหมดเลย มันมันไม่ใช่แค่ วงที่ประกอบด้วยหกหนุ่มแต่ว่า มันคือผู้คนที่ อยู่กับเราตอนที่เราอยู่ในช่วงที่แบบว่าหนักหน่วงอาจจะซ้อมหนักกลับบ้านเหนื่อยเราอยู่กับใคร อันนั้นก็เป็นวงกลมของเราเหมือนกัน แล้วก็ผมรู้สึกว่าทีมงานเบื้องหลังแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่มาดูอะ ทุกคนอยู่ในวงนี้วงเดียวกันหมด ผมเลยรู้สึกว่าวงนี้มันใหญ่กว่าที่ผมคิด
พูดถึง CIRCL แล้วต้องถามถึงที่มาที่ไปของชื่อวงมายังไงฮะอ่ะ
ครับ ก็
ติวเตอร์เล่าสิ
เอ่อแน่นอนว่าอย่างที่บอกไปบนเวทีเนาะว่ามันมันมี option เยอะมากที่ที่เราคัดออกมามันเหลือสี่อัน แต่ว่า
ใช่
Circle เนี่ยแน่นอนว่ามันมันเตะตาพวกเราที่สุดแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออย่างที่
มันถูกชะตาเนาะ
พี่ๆเขาบอก ใช่ว่าว่ามันมันก็เป็นชื่อที่กลมที่สุดเพราะว่ามันก็ Circle เนาะแล้วเราก็เหมือนกับเป็น
ใช่
เด็กผู้ชายหกคนที่ตั้งใจทำทำทำเส้นทางนี้อยากอยากจะอยู่ในความฝันนี้ก็เลยแบบว่าเป็นความฝันเดียวกันที่มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเลย
ครับพี่ก้องครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ
อ่ะพี่ก้อง วันนี้ปลาบปลื้มมากน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มมาเลยทีเดียว
มัน ผมว่ามันมวลมันอื่นๆมาตั้งแต่ตอนตอนฟังน้องสัมภาษณ์แล้วครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็เหมือนที่เด็กๆบอกว่ามันมีอะไรหลายอย่างมากที่แบบคนคนอาจจะไม่รู้ตอนนี้คนเห็นภาพที่เขาเป็นภาพ บทสรุปความความ ความสำเร็จของเขาในขั้นแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้างหลังก่อนเขาจะมาถึงจุดนี้กันแต่ละคนมันผ่านอะไรกันมาเยอะมากครับแล้วก็ ตัวผมเองก็ผ่านอะไรกับพวกเขามาเยอะมากจนจนมาถึงจุดนี้ผมก็รู้สึกแบบดีใจกับพวกเขาเพราะว่ามันเป็นเหมือน จุดเริ่มต้นของของหน้าที่การงานเอ่อของบางคนอาจจะเป็นหน้าที่การงานบริบทใหม่ ของบางคนอาจจะเป็นหน้าที่การงานแรกในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจกับทุกคนมากๆครับ
มันเป็นความท้าทายขนาดไหนพี่ก้องจากการเอาเรื่องไกลตัวเอามาทำเป็นเรื่องใกล้ตัวจนได้
เอ่อผมว่ามันท้าทายตั้งแต่หา หาตัวละครแต่ละตัวที่ที่มารวมกลุ่มกันหกคนเนี่ยครับก็ท้าทายมาโดยตลอดเพราะว่าเอาจริงแล้ววงนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้นอนมาคือมันมีอุปสรรคมีอะไรต่างๆมาโดยตลอดแล้วก็ตัวเราเองก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราจะทำงานเฉพาะอันที่เราถนัด หรือในสายที่เราถนัดพอมันมันได้มาทำตรงนี้ปุ๊บ ก็เหมือนที่ผมบอกอีกอีกเหมือนกันว่าโชคดีที่มีพี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็มีพี่ๆน้องๆในวงการ T-Pop ที่เขาเชี่ยวชาญตรงนี้อยู่แล้วมาช่วยเหลือจริงๆบอกกับเด็กๆอยู่เสมอว่าพวกเขาโชคดีมากที่มันบังเอิญที่ผมแบบมีคนเหล่านี้อยู่รอบตัวที่เขาให้ความช่วยเหลือแล้วก็ support พวกเราทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูมวลเคมีของน้องๆยังไงถึงได้มาน้องๆทั้งหกคนนี้มา
เอ่อ ตอนเขาเจอกันครั้งแรกเขาต้องแบบไม่ไม่ตึงใส่กันมันต้องแบบไม่ไม่ติดเท่ไม่ไม่ขึงใส่กันไม่ไม่อะไรต่างๆแล้วก็พอดูเขาเรียนเต้นด้วยกันแล้วอะไรต่างๆมาเราดูความความความเข้ากันของเขาด้วยเพราะว่าต่อให้เขาเข้ากันเป็นเพื่อนกันได้แต่ถ้าเกิดว่ายืนเรียงกันแล้ว มวลมันดูไม่กลมกล่อมมันดูไม่ไม่เข้ากันก็คงไม่ใช่อย่างผมอะด้วยเนื้องานเองเราทำงานทาง ด้านวงการแฟชั่นกับเรื่อง styling เรื่อง magazine เรื่องอะไรต่างๆมาความ ภาพรวมมันสำคัญที่สุดสำหรับผมว่าเพราะถ้าภาพรวมมันได้ปุ๊บอะมันจะเอาไปทำอะไรต่อมันก็ทำได้แต่ถ้าภาพรวมมันดูแล้วมันขัดกันมันก็อาจจะไม่ค่อย คนลองชิมแล้วอาจจะไม่อร่อยเท่าที่ควร
อยากพี่ก้องพูดถึงน้องๆหน่อยนะแต่ละคนมีจุดเด่นยังไงฮะถึงเลือกแต่ละคนมา
เอ่อ เริ่มจากแซมก่อนนะครับ
อ่าครับ
เพราะว่าเจอกันมาตั้งแต่แรกแซมเป็นคน เป็นคนซีเรียสกับทุกๆงานที่ได้รับ แล้วก็ในหลาย ๆ ครั้งก็เราก็จะเตือนในฐานะที่เราเป็นพี่เป็นเหมือนผู้ปกครองว่าให้เขาผ่อนผ่อนตัวเองลงมันก็จะไม่เครียดมากจนเกินไปแล้วมันจะไม่ตึงบางทีพอเขาตั้งใจกับอะไรมากๆปุ๊บอะเขาเครียดมากๆกับอะไรสิ่งนั้นน่ะเพราะว่าเขาต้องการทำให้มันสำเร็จแล้วก็ดีที่สุดจริงๆแล้วความดีที่สุดมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด ของสิ่งที่เราพยายามจะ กำลังจะเป็นนะครับเพราะว่าทุกคนมันมันต้องมีจุดให้ได้เรียนรู้ได้ได้ได้พัฒนาเสมอก็เลยพยายามให้เขาผ่อนตรงนั้นลงนิดนึงเพราะว่าบางทีมันเครียดเกินไปมันจะปล่อยปล่อยพลังความเครียดไปสู่เพื่อนรอบข้างด้วยแล้วพอมวลทุกอย่างมันเครียด อย่างหนึ่งที่อยากให้เขาทำตรงนี้คือ เขาควรจะต้องสนุกกับงานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาสนุกกับงานปุ๊บมันก็อะไรหลายๆอย่างมันก็จะจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเตอร์เองเตอร์เป็นเป็นน้องเป็นน้องที่ เอ่อ มี skill ติดตัวมามีประสบการณ์ในในวงการ T-Pop มาซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ member คนอื่นๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตัวผมเองก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้รับรู้ข้อมูลเหล่านั้นแต่เตอร์มามาเติมเต็มตรงนั้น หลายๆครั้งเราถามเขาเรื่องซาวโอเคไหม เพลงไปอัดมาแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเขามีประสบการณ์ตรงนี้มาก็เป็น input ที่ดีมากๆเลออนคือตั้งแต่เจอวันแรกก็คือ เชื่อในความเป็นเลออนมาตั้งแต่วันแรกที่เจอไม่รู้ทำไมเหมือนกันเด็กคนนี้คือพอเจอแล้วเรารู้สึกถูกชะตาแล้วก็เราถึง ดึงเขามามาทั้งที่เราไม่ชัวร์เลยเพราะว่าเขาไม่เคยเรียนร้องไม่เคยเรียนเต้นกันมาก่อนแต่เลออนก็ได้พูดแล้วว่าเอ่อความพยายามมันทำให้เขาสามารถตามเพื่อนทันแล้วก็เอ่อ skill ติดตัวของเขาก็คือเขาเป็นนักโซเชียลเนอะมันก็เป็นอะไรที่หลายๆคนใน member ก็อยากให้เรียนรู้จากเลออนเพราะว่าเราจะทำงานวงการบันเทิง เราจะติด cool ไม่ชอบเล่นโซเชียลแต่อยากได้งาน เป็นไปไม่ได้ถ้าอยากได้งานก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่เขาสามารถปล่อยไปถึงเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็พีเอง ก็ ตั้งแต่แวบแรกที่เห็นผ่านตาในในตัวตัวโซเชียลมีเดียที่เขาไปไปเต้น cover ไปต่างๆเรารู้สึกว่าน้องเป็นเด็กที่ เป็นเด็กพลังบวกที่น้องปล่อยความความสดชื่นออกมาแล้วก็เป็น แต่เราก็รู้ว่าน้องเองก็ ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันเพราะว่าน้องก็มาทีหลังต่อให้ไม่ใช่หลังสุดแต่ว่าก็มีหลายๆหลายๆ moment ที่เราก็ต้องถามเขาเอ่อ ว่า เอ่อเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่างๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับตัวผมเองผมเข้าใจอะไรตรงนี้เยอะเพราะว่าเราก็อยู่กับอะไรตรงนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อเขาก็ต้องปรับตัวเยอะแล้วก็เชื่อว่า วันหนึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ เป็นจุด comfort ที่พีจะรู้สึกว่าพี่อยู่ตรงนี้แบบ มีความสุข แล้วก็ ของเบนเอง พี่รู้สึกว่าเบนมาเติมเต็มความช่องโหว่ที่มันกำลัง กำลังรอเวลาที่มันจะมา มาเติมให้ครบเพื่อที่วงนี้มันจะได้เดบิวต์ออกมาได้ก็ขอบคุณที่จังหวะเวลาพาเบนเข้ามาในช่วงที่เรากำลังต้องการมากๆแล้วก็น้องมาพร้อมกับความพยายามและความตั้งใจมากๆเพื่อที่จะ catch up ทุกอย่างให้ทันเพราะว่าเบนเข้ามาถึงปุ๊บอีกแค่ สองอาทิตย์ก็คืออัดเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ดีใจกับน้องแล้วก็ดีใจที่ได้มีน้องเป็นส่วนหนึ่งของของวงนี้ ส่วนพาย เ เห็นเรามา ตลอดตั้งแต่ คอนเสิร์ตต่างๆแล้วก็พี่ดีใจมากๆที่วันนี้มันเหมือนแบบ พายเองได้มีมีสปอตไลท์ของตัวเอง จากที่อยู่ support คนอื่นมาตลอดตอนนี้มันถึงจุดที่เขามีมีแสงของตัวเองแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่เราผมก็ดีใจกับน้องๆทุกคน รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เด็กๆได้เริ่มต้นไปพร้อมกันอะไรเงี้ยคนที่เคยเริ่มมาก่อนณวันนี้เหมือนคนเริ่มนับหนึ่งใหม่ไปพร้อมๆกับเพื่อนก็เป็นอะไรที่ที่ดีใจในฐานะแบบเป็นพี่คนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
จะมีความยากลำบากมากขนาดไหนที่ต้องกว่าจะมาเป็น CIRCLE ได้สำหรับของพี่ก้องเอง
ยากยากมากเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบ มาสักพักแล้วก็ มีอุปสรรค เอ่อบางอย่างแต่ว่าอุปสรรคมันก็ทำให้เราเรียนรู้แหละผมว่ามันก็แล้วก็เหมือนที่ผมบอกว่าช่วงเวลากับจังหวะชีวิตมันทำให้เราได้เจอสิ่งที่เหมาะสมแล้วก็สิ่งที่ที่ลงตัวอะไรเงี้ยครับก็ ความยากมันอยู่ตรงนั้นเลยสำหรับผมนะมันมันมันก็แล้วเราอย่างหนึ่งคือ วงการเพลงเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับผมแต่ก็ พร้อมจะเรียนรู้ครับแล้วก็พร้อมที่จะ พัฒนาไปพร้อมๆกับเด็กทุกคน
จาก Road to Debut มาถึงวันนี้วันเดบิวต์แล้วก็เลือกเพลง What Is Now มาเพลงนี้เป็นไงพี่ก้องทำไมถึงถึง
จริงๆสำหรับผมที่เด็กๆไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าผมโดนตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วเพราะผมรู้สึกว่า มัน มันคือตอนเนี้ย มันคือช่วงนี้จังหวะนี้แล้วก็วันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่ชื่อเพลงมันมันมันทำให้เราอยากฟังพอเราฟังแล้วก็เรารู้สึกแบบทุกคนเห็นด้วยทุกคนชอบผมก็เลยลุยเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ตัดสินใจ เอ่อช้ามากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วในทุกๆ step การทำงานจะชอบถามเด็กๆเสมอ
ได้คุยกับน้องๆเนี่ยว่า
ใช่จะจะถามเสมอว่าอันนี้โอเคไหม อะไรไหมสิ่งที่น้องไม่ได้รู้อ่ะก็คือแค่ เอ็ม วี เพราะว่าไม่ให้ดูเลยจนถึงวันนี้น้องก็ไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งจะได้ได้มาดูวันเนี่ยก่อนจะขึ้นเวทีทำเอ่อทำ reaction กันแค่นั้นเองเอ่อเพราะว่าเราเชื่อว่าใน process เนี้ยเขาได้ไปอยู่ใน ใน ใน การถ่ายทำเพราะพอจะพอจะมีภาพในหัวในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม เอ็ม วี วางบาร์ของวงไว้สูงขนาดนี้ครับพี่ก้อง
ผมไม่ได้วางอะไรเลยเอาจริงๆนะ <laughs> คือของผมอ่ะผมแค่แบบเอ่อผมมีคอนเซปต์ในหัวแล้วก็ผมเป็นคนเชื่อใจทีมงานที่เราเลือกมาทำด้วยแล้วดีนเองเนี่ยมาพร้อม ไฟที่อยากทำ มาพร้อมไอเดียว่าอยากทำงานกับเพื่อนคนนี้ที่อยู่ประเทศนี้อยากทำงานกับเพื่อนคนนี้ที่อยู่ประเทศนี้เป็นการรวมตัวของแบบเอเชียแปซิฟิกแบบตรงเนี้ยเอามารวมพลังกันแล้วก็ทำงานชิ้นหนึ่งขึ้นมาเราฟังแล้วเราก็แบบเออมันก็เป็นอะไรใหม่ๆมันอาจจะได้อะไรที่ใหม่ที่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ budget ไปเท่านี้
เออ
มันก็ค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะถามมาดีเลย
ก็ คือ
งบทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่ก้อง
คือไม่อยากไม่อยากพูดแต่ว่ามันมันก็คือแตกไปแบบเยอะมากงานนี้ก็เหมือนกันบอกทีมงานเอองานเดบิวต์อะใช้ประมาณเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆแบบขยับ ขยับขยับขยับมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็แบบเออก็ ก็ ก็ปล่อย <laughs> ก็เรารู้แต่เราก็บอกกับทุกคนแหละว่า เพลงต่อไป ใช้ขนาดนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเพราะนี่จะไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่านี่คือแบบว่าก็บริษัทเล็กๆนะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ อยากอยากทำเต็มที่ให้พวกเขาให้พวกเขารู้สึกว่า เออเขารู้สึกว่าความตั้งใจความพยายามของเขามาเราก็เต็มที่กับเขาไม่ใช่ว่าเราแบบ ให้แค่นี้พออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็ ผลลัพธ์ออกมาผมก็ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนเด็กๆทุกคนรวมถึงทีมงานที่เหนื่อยกับเขามาเบื้องหลังมาโดยตลอดด้วยครับ
แต่คุณอาจจะคาดหวังนะว่าซิงเกิลต่อไปจะต้องขนาดไหนซิงเกิลแรกยังขนาดนี้อ่ะ
มันก็คงมีวิธีทำแหละ <laughs> ที่ที่มันมันจะต้องดีเหมือนกันแต่เราก็จะพยายามรักษาอะไรตรงนี้ไปครับใช่ครับ
มา อ่ะมาน้องๆบ้างความรู้สึกจากเพลงกับเพลงนี้ซิงเกิลนี้
ก็เป็นเป็นเพลงที่ระเบิดดีครับหมายถึงว่าแบบว่าไฟลุกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับพวกเราในการแบบว่าจาก Masterpiece มาสู่ Want It Now ครับมันคือค่อนข้างจะ เปลี่ยน vibe ไปเลยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้แบบว่า T-Pop ได้แบบว่าเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นบ้างแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็น ส่วนหนึ่งใน inspiration หรือว่าแบบว่าส่วนหนึ่งของการที่แบบว่า จะหาจะเกิดผลงานชิ้นใหม่ๆต่อมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับแซมนะครับ
พายแหละใน part พายต้องพูดถึง
ของผม
part เต้นดิ perform เป็นยังไงเนาะเพลงนี้
part เต้นเหรอครับ ก็ โหตอนแรกที่เห็นท่าก็คือ ยากมากที่แบบว่าทางโคโรเกาหลีส่งมาใช่ไหมครับพี่จิมมี่ก็ ไม่คิดว่าพี่จิมมี่จะคิดท่ายากขนาดนี้แล้วก็คือผมก็เป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องเต้นแล้วแต่ว่าก็คิดว่ามันยากแล้วแล้วก็ เป็นห่วงตัวเองแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนๆด้วยตอนที่ซ้อมหรือว่าอะไรแบบนี้ก็แบบพยายามช่วยพยายามแบบ ใช้ skill ของตัวเองที่แบบว่าได้ฝึกฝนมาแล้วก็ช่วยเพื่อนพัฒนาไป
เป็นเป็นเข้ามาไม่กี่วันก็ต้องอัดเลย
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างกับซิงเกิลนี้
เอ่อตอนแรกก็รู้สึกกดดันครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเออเราจะทำเราจะตามทันหรือเปล่าเราจะทำได้ไหมแต่พอได้มาอยู่กับพี่ๆรู้สึกว่า เขาดู ไม่ได้กดเราตลอดเวลาเหมือนแบบ เขา พร้อมที่จะต้อนรับเราแล้วก็พร้อมที่จะดูแลเรา แล้วก็ช่วยกันพัฒนาจับมือไปด้วยกันครับผมเลยรู้สึกว่า มันดีครับผม ที่ได้มาทำตรงนี้แล้วก็มันไม่ได้ ยากหรือว่ากดดันแบบที่คิดไว้
มาถึงเธอ
ครับผม
เราผู้ชำนาญการกับ T-Pop
โอ้ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ เอ่อจริงๆรู้สึกว่ามันมันอย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่เนาะแล้วก็เอ่อตัวของเพลง What It Now เองมันเป็น ตัว set mood ของวงเราเช่นกันว่าว่าเราจะทำ ทำเพลงในไปในทางไหน แล้วก็จะ อยากจะพาวงการนี้ไปให้ไกล มากมากกว่าเดิมเท่าที่พวกเราจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ่อทั้ง choreo ทั้งเอ่อโปรดิวเซอร์ฝั่งเกาหลีอะไรเงี้ยครับมันได้ประสบการณ์จากพวกเรากับพวกเรามากๆ แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ก็คงจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ มีอะไรท้าทายพวกเราต่อไปเรื่อยๆมากมากขึ้นแน่นอน
มีออยมา กับเยอะที่นาว
ผมว่าเพลงวันนี้ขอพูดถึงความหมายแล้วกันมันผมเพิ่งเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งจริงๆคือไม่กี่วินาทีก่อนที่ เอ็ม วี จะจบแล้วเราจะได้ขึ้นเวที คือ ตอนที่เขาเปิด เอ็ม วี อ่ะทุกอย่างมันเข้า in-ear เราเนาะเราได้ยินเพลงแล้วผมรู้สึกว่า ความรู้สึกตอนนั้นอ่ะคือความหมายของเพลงคือ Want It Now เราอยากขึ้นไปเดบิวต์ขึ้นไปโชว์ให้ ผู้คนได้เห็นว่าเราทำอะไรมาแบบ เป็นระยะเวลาสักพักใหญ่ๆ เราคำว่า Want It Now มันตะโกนอยู่ในหัวมากแล้วมันมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกว่า มวลการโชว์เมื่อกี้มันคือครั้งที่ดีที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมา ก็ขอบคุณที่ทำให้ Want It Now เกิดขึ้นได้
ยีแล้วลูกก็ดีนาว
นี่เราของวี รู้สึกดีใจกับมันมากๆที่แบบว่าพวกเราทั้งหกคนได้ทำสิ่งที่ เรียกว่า masterpiece สิ่งที่สองของพวกเราออกมา เป็นเพลงเป็นเพลงที่ว่า เหมือนที่พี่เลบอกก็คือความหมายที่แบบว่าพี่ก็ไม่รู้ความหมายของมันเหมือนกันว่าเราอยากขึ้นไปทำอะไรณจุดนั้นเราอยากทำอะไรนั่นนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ
เมื่อกี้พี่ก้องบอกว่าไม่ให้ให้ไม่ให้ใครได้ฟรีเลยเพิ่งมาเห็นไม่กี่ ไม่ถึงอาจแค่กี่ชั่วโมงก่อนจะขึ้นเวทีพอได้เห็นแล้วแต่ละคนเป็นไงบ้างฮะ
เก้าอี้โยก
กับกับกับสิ่งที่เราทำเห็นในเวที
คือเอาเป็นว่าเราเราบอกแค่นิดเดียวดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมีคลิป reaction ออกมาเต็มๆครับแต่ว่าเอ่อณณตอนเวลาที่เรานั่งถ่ายกัน
ใช่
คือมันก็มีทั้งความตื่นเต้นที่อยากจะโชว์บนเวที แล้วก็ความตื่นเต้นที่เออทุกคนบิวมาโดยตลอดว่าเอ้ย เอ็ม วี เสร็จแล้วนะ เอ็ม วี อย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยมันก็มันมันมันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วก็อยากอยากดูครับใช่ แต่ว่า reaction ก็รอติดตามกัน เพราะว่ามันน่าจะ สุดๆไปเลยใช่ครับทุกคนกรี๊ดกร๊ายกันมาก
Road to Debut มาแล้วต่อไปจะเป็น Road to ศิลปินแล้ว
อ่า
สำหรับ CIRCLE จะเป็นยังไงฮะกับการเดินทางต่อไปของวงนี้
ครับก็แน่นอนว่า CIRCLE ก็ยังเป็นวงที่ที่จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับแล้วก็ไม่ว่า MCHOice Trainee จะพัฒนามาแล้วขนาดไหนก็ CIRCLE ก็จะพัฒนาต่อไปจาก MCHOice Trainee ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะพอใจกับมัน แต่จะเชื่อเลยว่าทุกคนไม่มี set standard แน่นอนว่าเราจะต้องถึงแค่ตรงนี้เราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
แต่ที่จริงเหมือนเราจะเป็นสารตั้งต้นเลยนะของของการทำ
ครับ
T-Pop ของพี่ก้อง
ใช่ไหมฮะ คือผมก็ train มานานครับ แล้วก็เจออะไรหลาย ๆ อย่างมามาเยอะครับ แล้วก็รู้สึกว่าพอจะได้เป็นจริงๆอะผมรู้สึก มันแบบว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ แซมรอคอยมาตลอด แล้วก็แซมรู้สึกว่า เออทั้งหกคนเนี้ย มันคือกลุ่มก้อนเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยครับคือว่าในอนาคตไม่ว่าเราจะไปในทางไหน เราก็ยังเป็นกลุ่มก้อนวงกลมวงนี้เหมือนเดิมครับ ใช่
อ่ะงั้นอยากให้ฝากเลยพี่ก้องกับน้องๆ CIRCLE
ก็ ฝาก CIRCLE น้องใหม่นะครับในวงการ T-Pop ให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามเด็กๆทั้ง หก คนนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดู Road to Debut ก็อยากให้ลองย้อนกลับไปดูนะครับ สิบ episode ก็จะได้รู้จักน้องๆมากขึ้นนะครับ แล้วก็ journey ต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็อยากให้ติดตามต่อนะครับ ก็วันนี้เดบิวต์แล้วในฐานะศิลปินเต็มตัวสามารถพูดได้แล้วว่าเป็นศิลปินนะครับ T-Pop ก็ อยากฝาก ผลงานต่างๆของน้องๆด้วย อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องดนตรีอย่างเดียว ซึ่งเราก็อยากให้เขาพัฒนาได้เรียนรู้ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เขายังไม่เคยทำนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย จริงๆตอนนี้อีกแป๊บหนึ่งก็จะกำลังจะอัดเพลงสองกันแล้วครับ ก็ฝากด้วยครับผม
แสดงว่าซิงเกิลที่สองมาในปีนี้เลย
ก็ใช่
ว้าว
ครับ
โอ้ยงั้นงั้น spoil หน่อยได้ไหมซิงเกิลที่สองจะมายังไง
spoil มาได้เลย เมื่อกี้พูดผิดไปแล้วบนเวทีโดนปอร์เช่ดุไปแล้ว ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับเร็วๆนี้ครับ ก็ฝากเด็กๆทั้งหกคนด้วยครับ ลองชิมดูครับ ช่วงแรกบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยอร่อยแล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออพอกินได้ แต่สักพักหนึ่งเชื่อว่าจะชอบครับ
ฝากด้วยนะครับ
คร
ครับขอบคุณครัับ
บ